กลับมาที่บิ๊กต่ายนะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์รักษาราชการแทนผบตรเปิดเผยหลังการประชุมกรรมาธิการตำรวจครับว่าวันนี้ไม่ได้มีการนำวาระตีความกฤษฎีกาปมคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการมาพิจารณาด้วย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรรักษาราชการแทนผบตรได้กล่าวหลังการประชุมกตรว่าวันนี้ไม่ได้นำวาระตีความกฤษฎีกาปมคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบตรออกจากราชการไว้ก่อนเข้ามาร่วมพิจารณา ส่วนกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเคยพูดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการอาจจะยังไม่สมบูรณ์นั้น เรื่องนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์บอกว่าก็อยากให้ไปถามนายกดีกว่าแต่ตามกระบวนของกฎหมายแล้วต้องนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่งซึ่งเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม สถานะบิ๊กโจ๊กขณะนี้ก็คือเป็นรองผบตรนะครับแต่หยุดปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างเพราะตอนนี้มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน นักข่าวก็ถามว่าส่วนที่บิ๊กโจ๊กร้องเรียนเนี่ยหนักใจไหมพลตำรวจเอกกิตติรัตน์บอกว่าวันที่ลงนามคำสั่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้ดุลยพินิจพิจารณาสูงมากแต่เมื่อลงนามไปแล้วย่อมรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแต่การทำทุกสิ่งทุกอย่างยืนยันว่าสุจริตไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายดังนั้นจึงไม่หนักใจใดๆทั้งสิ้น ส่วนการพิจารณาของบิ๊กโจ๊กจะออกมาในรูปแบบใดก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการว่าจะพิจารณายังไงแล้วจะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิบัติอย่างใดบ้างครับ